ข้าวจี่เป็นอาหารพื้นบ้านของภาคอีสาน ทำจากข้าวเหนียวนึ่งทาเกลือ ปั้นเป็นรูปวงกลม นำไปย่างบนเตาถ่านแล้วชุบไข่ นำไปย่างใหม่จนเหลือง
สวัสดีครับ เช้านี้ได้อะไรกินข้าวกันครับ ผมมีข้าวจี่ครับ เดี๋ยวเราจะมากินข้าวจี่กันครับ มากินกันเลย
ผมเพิ่งลองกินไปครั้งแรกครับ
แล้วรสชาติเป็นยังไง
อืมอร่อยมากเลยครับ มากินด้วยกันครับ
เช้าเช้าแบบนี้ได้ข้าวจี่สักก้อนก็อยู่ท้องเลย แถมยังได้ประโยชน์ด้วยนะครับ เพราะทำมาจากข้าวเหนียวและไข่ สุดยอดเลย น่ากินที่สุด อร่อยถูกใจผมมากมาก